พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณ108ข้อที่66เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมีเป้าหมายชัดเจน แต่กลับแสวงหาพุทธภาวะแต่ภายนอก นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังไม่เข้าใจว่าแก่นแท้ของธรรมะอยู่ภายในตน และการหลงทางในการปฏิบัติ จงตระหนักว่าพุทธภาวะหรือความหลุดพ้นที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล แต่อยู่ภายในจิตใจของเจ้าเอง การที่เจ้าแสวงหาจากภายนอกนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่เข้าใจแก่นแท้ และกำลังหลงทางจากเป้าหมายที่แท้จริง อย่าหลงเข้าใจผิดว่า การบำเพ็ญคือการแสวงหาสิ่งวิเศษหรืออำนาจจากภายนอก แท้จริงแล้ว การบำเพ็ญที่แท้คือการค้นพบและพัฒนาธรรมชาติแท้ที่บริสุทธิ์ภายในตัวเจ้าเอง การบำเพ็ญที่แท้ต้องฝึกให้จิตใจมองเข้าไปภายในให้เห็นว่าทุกสิ่งที่เจ้าแสวงหานั้นล้วนมีอยู่แล้วในตัวเจ้า จงฝึกมองเข้าไปภายในจิตใจของตนเอง เสมือนผู้ที่ขุดบ่อน้ำในที่ดินของตน แทนที่จะเดินทางไกลเพื่อหาน้ำดื่ม เจ้าจะพบว่าเมื่อเราหันมาสำรวจภายในจิตใจ เราจะค้นพบความจริงอันลึกซึ้งที่เราแสวงหามาตลอด ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมเข้าใจว่าพุทธภาวะไม่ได้อยู่ที่ใดไกล แต่อยู่ภายในจิตใจของเราเอง สามารถมุ่งความสนใจไปที่การพัฒนาจิตภายใน และการเข้าถึงธรรมชาติแท้ของตน โดยไม่หลงไปกับการแสวงหาจากภายนอก ดังคนที่ถือแผนที่ขณะหลงทางในป่า แต่ไม่รู้ว่าตนเองอยู่ตรงไหนบนแผนที่ฉันใด ผู้ที่แสวงหาพุทธภาวะจากภายนอก ก็เปรียบได้กับคนที่ถือแผนที่แห่งธรรม แต่ไม่รู้ว่าตนเองคือจุดหมายปลายทางนั้นฉันนั้น การแสวงหาจากภายนอก เปรียบเสมือนการเดินทางไกลโดยไม่จำเป็น ในขณะที่สมบัติล้ำค่าที่สุดนั้นซ่อนอยู่ภายในบ้านของเราเอง จงหยุดการแสวงหาจากภายนอก และหันมาสำรวจภายในจิตใจของเจ้า เพราะในความเงียบสงบภายในนั้นเอง ที่เจ้าจะพบพุทธภาวะที่แท้จริง โดยไม่ต้องเดินทางไกลใดๆ การเข้าใจว่าแก่นแท้ของพุทธภาวะนั้นอยู่ภายในตัวเราเอง จะช่วยให้เรามุ่งความสนใจไปที่การพัฒนาจิตใจและปัญญาภายใน แทนที่จะหลงทางในการแสวงหาจากภายนอก เฉกเช่นการค้นหาแสงสว่างในถ้ำมืด แทนที่จะเดินทางออกอย่างไร้จุดหมาย เราควรจุดเทียนแห่งสติและปัญญาภายในใจของเราเอง ซึ่งจะส่องสว่างนำทางให้เราพบทางออกและความจริงอันประเสริฐในที่สุด การตระหนักว่าพุทธภาวะไม่ใช่สิ่งที่อยู่ไกลตัว แต่เป็นธรรมชาติดั้งเดิมของจิตที่บริสุทธิ์ จะนำไปสู่การปฏิบัติที่มุ่งเน้นการชำระจิตให้บริสุทธิ์ และเผยธรรมชาติแท้ที่มีอยู่แล้วภายใน ตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ